โอ้เวลาเพิ่นจิไปจิมานี่เห็ดแบบนี้เอาน้อนี่แบบนี้เลยเอาเตะไปเนาะมีเตะนั่งกำานอนแหละไปไ่ได้สองแซนด์ถุกกนนม่เท่าขอบใจคนน้นแม่เท่าขอบใจ่นนี้นจุกม สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกาวยินดีตอนรับทุกท่านเข้าสู่ซองของบาวลีอีกคือเ่าคือเดินพี่นอ้องการะหวางกลางของการเดินทางเนาะที่เขาจะมุงนะ่งหน้าเข้าไปหาเมืองเวียงคําจุดประสงค์ของเขาก็คือจะเข้าไปแขวงหัวพันเนาะพอดีระวางทางเนาะเขากะได้มาพบพ่อกับอ่าผู้เฒ่าผู้นึ่งนะทุกคนนะตามที่ซาบานันในบอกกานะ่าเนาะกับเฮาเฮากันเลยว่าอ่าากเข้าไปอ่าชอบถมมิงมงเป็นความจริงเนาะรายนี้ความจริงวนะ่าเพื่อน เป็นเท่าใดเนาะเฮากะจะได้เข้าไปสอบถามอุลมน้ำเพลินเบ้งเนาะทุกคนเนาะมาเพลินเป็นเท่าใดแท่นะโอเคเนาะทุกคนเรื่องราวของชีวิตของเพื่อนจะเป็นเท่าใดกะเข้าไปติดตามครับซ o o m อ่าพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะกะโอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮากะได้อยู่หน้าเฮือนของเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยทุกคนอันนี้เป็นเฮือนทุกคนเฮากับโคิดโบฝันเนาะว่าอันนี้จจะเป็นเฮือนนะเนาะ เป็นเฮือนน,น้อยขนาดเม็ดเม็ดปลายนี่แหละซองเม็ดหนาเจ้าบวชตามที่เขาสังเกตเบิ้งนี่นะเนาะแล้วก็มีมุงสังกะสีแบบหนาจะเป็นสังกะสีเก่าเนาะที่เขาเจ้าเอาอมามุงให้เพลินนี่นะกัเฮือนนี่เป็นเฮือนง้อยแต่ฟังทุกคนเบิ้องนี้แบบหยาดเนาะเวลาดินเจือนเนาะนทางนั้นเป็นเฮวเด้ทุกคนนะเป็นเฮวเนาะแล้วก็มาตั้งเฮือนแบบจ๊อกๆอยู่นี่ อาย่กล่องต้นกล้วยกล่องต้นมะกไหมเนาะแต่ประมาณนี้ทุกคนโอ้โหถอยๆหมดหูใจทุกคนเนาะเขาก่อนจุกใจซุนบูว่างเจ้าบ่าวเนี่ยได้เลยโอเคเดี๋ยวเข้าเข้าไปโอโลมนำข่าวเจ้าบ่าวเนาะกาเนาะตอนนี้เขากาได้มาอยู่กับเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือทั้งสามคนเนาะทุกคน สบายดีแม่เทาสบายดีด้วยด้วยสบายดีสบายดีอ่าสบายดีไงดวยสบายดีอ ja. ันก็คือเขาขออนุญาตฐานหนึ่งเด้งอันอันนี้เป็นเฮือนผู้ใดก่อนอันนี้หลักน้อยนีดน่นะเฮือนนั่นของแม่เทาเนี่ยอ๋อคนอยู่ผู้เดียวอ่ะอยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวถูกเข่งเอาเพราะสั้นเพื่อนบ่ไม่ลูกไม่ผัวเมื่อ มันเอาพว่วพวไม้พัวไม้มันบ่มีลูกมีติลูกพวหั่นพวไตป้าลูกหันบ่มัร์กแล้วมาส่งลำเฮาเป็นเอื้อยกกเขาเนี่ยโอ้ผู้ผู้นี้มันเอื้อยจ้าวะเอื้อยกกโอ้ดูแต่ว่าอันทางเมถาวรเนี่มีคอมีคว้ามีลูกมีเต่าดิมีมีเนาะออันชื่อเพิ่นชื่ออย่างไรชื่อนางพัน นางพันโอ้เมถาวรได้ชื่อยังได้นางอ่อนนางอ่อนเก่ยได้ชื่อยังได้นางไซนางอ่าเฮาซือลีเนี่ยซือลียินดีที่ได้หูจักเนี่อ่าก็คือความเป็นไปเป็นมาก็คือถ้าเมถาวรไปเอาไปเอาผัวเราผัวเป็นพ่อห้างเนาะผัวไม้ผัวไม้อือผัวไม้เอาเมียเราตายป้าที่เรามาเอาเข่านี้เรามาเอาเราบ่มีลูกอ่ะบ่มีบ่มี มีมีแต่ลูกพว่าฮันเราบ่มีพวกับพว่าเราเอาฮันกับเราบ่มีอเลยอ๋อโดยมีแต่พว่ามีลูกอันนี้เ่าโดยโดยเราบ้านี่พวเพื่อนเราตายเนาะเราบ้านี่ทางลูกเราบ่มากเราเก็มาส่งทางมาเแ่านี้อ๋อโดยโดยมาส่งนมาเทาดูแลเนลยมีแต่มีแต่เฮากับลูกสาวนี่แหละ อ,อ๋พวกนี้มันลูกสาวเจ้าตี้ลูกส,สาวน้องเอาลูกของน้องสาวหนาะแสดงมาเป็นลาน,นของเพื่อนเนาะอ๋อโดยโดยโดยอันเพื่อนอายุจักป,ปีแลวก็หกสิบเก้าแหละหกสิบเก่าปีอะ่ะ <diode. S 1> เพื่อนยังไปยังมาได้อดยู่บ่ได้บ่ได้อะบ่ได้ยางก็ได้อะบ่ได้บ่ได้เอาเพื่อนเป็นยังด้มันเจ็บเป็นพิการแล้วเขามาส่งเป็นลอยในมือมันก็จับบ่ได มือมือเคลื่อนไหวบ่ได้ได yes. ้อยู่ที่ยกไปยกมาน่ะบ่ได้มัดจังเลยเดี๋มัดจัไปลองรองกำนี่โอ้แต่ว่ามันเนีก็จับบ่ได้บ่มีแหงที่อืมกำได้แต่จับบ่ได้บ่มีแหงยางนี่ได้อ่ะยางก็คือว่าละจับไม่นี่ยางก้มไปคอยแหละเพิ่นใส่ไม้นะอือกำไมรลองให้เพิ่นยางอ่ะเบิ่งก็ได้อ่ะเออลองเด้อนะ อันบะเยยน้างทีเงเสด็จเตีบพอบกูนี่จับทุกคนนเบิ่อนงโอ้เพ่้าเระยัเพิ่งอ๋ลำบากเพิ่นน้องสดตกินเนอ๋อเพ้องเอ้ยางกูเต้นกลางกลางวันไ้เกอบางทีเงโอ้เวลาเพิ่นจิไปจิมานี่เห็ดแบบนี้เอาะออี่แบบนี้เลย เอาเตะเบิ้ลน้ำโซ่ไปเออมีแต่นั่งกำนอนแหละไปไ่ได้โดยโดยโดยขึ้นอันม้หันมาก็ไปไ่ได้อือโอ้คนจับไปนั่งนั่นน้องอือดูดูเบิ้ลแม่ทุกคนเนาะเบิ้งนมกันป้าได mm. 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 oh, hey, ้เราหละมาเยอะเอาให้ทุกคนได้เบิ้งนมกันสิสิเนาะโดยโดยมานั่งพี่ก็ได้ อ๋อเพิ่ได้แล้วเนาะเออเพิ่งเปลี่ยนยังซะหน่ะเหนื่อยเมื่อยเนาะไปเข้าไปนั่งอยู่ในซช่นหน่ะไปไปนั่กันไปนั่งกันไปเออเพิ่นไปเราเพิ่นมาเพิ่งได้แล้วเมื่อยบุ้งไหมยุ่นี่ยุ่นี่ไปหพราะ่านซื้อๆเนาะประมาณเท่าไหร่แมตต์หนึ่งซื้อๆเนาะเพิ่นไปเพิ่นเมื่อยเพิ่นกลับมาเพิ่งได้แล้วเนาะเพิ่งได้อืมเนี่ยหันมาคนนี่เราก็ตายเลยเมื่อยเจออันนี้เนาะในเฮือนเพิ่นเนาะป้าเต็มเต็มไมมอันนี้ ไม่นี่ที่เพิ่นจ้างไปนะพ่อเม่ยนะแม่ยน้องๆโอ้หกสิบเก่าปีเนาะบอลนี่บอนอนเพิ่อนนะขอนอนุญาตเบิ่งเนี่ยไม่ถาเน้อเบื้องเบื้องไปอันบอลนอนนี่มันผู้ใดซื้อให้เพิ่นเด้อันสตุ๊กขามามอบให้ของจั่วจั่วทานโอ้จั่วเพิ่นทานให้เนาะแล้วเพื่อนอันนี้ได้มันไปต่างให้ได้แม่นี่โอ้แม่นี่แม่ต่างอ่ะ เมนผสงตังจังครับเพื in in ่ออิน nee ตังไทยฮุบบุ้มเท่าใดก็เท่าใดก็จ้างคนตัางสีเส้นสีเส้นกรีบปลาเฮือนนี่เท่าใดล้วงนี่มีแต่เม็ดเม็ดปลายหน่อยหนึ่งเนาะทางทางกว้างนาะทางยาวนี่เบิ่งเขาไปตัดไม่เขาไปตัดฟลาเขามาซับเอานี่โอ้แทงฟลาเนาะสีเส้นกรีบอ่ะสั่งกับสีได้หรอทางไหนมาเลยสั่งกับสีอันก็เฮาซื้อซื้อต่างหางอ่ะ บึแม่อันไม่นี่ก็บมันใม่กลมไม่มมยอยังซ,ซื้อๆเนาะดอกไฟเอาไฟอยู่เคอนแม่มาตีอ๋อเปลนโตเอาไฟเราก็ซื้อขาดเราก็ได้ซื้อดโวยๆเอาเพิ่นเพิ่นเป็นแบบนี้โดนระบาดจักปีแล้วกเลยโอ้หลายปีแล้วโอ้เขามันอยู่พุ่นได้ส่งสามปีแล้วเขาจังมาส่งอยู่พี่เ<อ>ขาส่งมางพี่ก็ได้ซีฮาร์พีแล้วโอ้ก็ประมาณจีวรซีปีแล้วเนาะ แสดงว่าเดี๋ยวนี้มันทางแม่เถาเป็นผู้เบิงแย้งเนาะไปคือสมมติว่าอันแม่เถาเพิ่งยักไปลินบันนี้บันนั้นนี่เหตุน้อใดไปเด้เฮาน่ะบ่แม่เถาเน่ะไปเพราะใดไปเพราะใดอ่ะบ่มีแต่อยู่เฮือนนี่แหละเนาะนั่งไปอยู่ในเฮือนนี่เมื่อยนั่งอยู่นี่ก็ออกไปนั่งยี่นอกอ๋อเมื่อยนั่งอยู่นอกเข้ามาในเพิ่นเพิ่นนอนอยู่นี่ผู้เดียวอ่ะผู้เดียวผู้เดียว คนนี like, yes, ้ถามได้อ yeah, ันบ่านเขาซีบ่านนี่ยก่อนเขาวันนี้ไปยังบ้านผู้ลวงเนาะบ้านผู้ลวงเมืองงอยบ้านผู้ลวงเมืองงอยแข่งลงพระบางโดยโดยโดยได้ไปห้องหมอโศนาเปลี่ยนเปลี่ยนนั่นนี่นะบอผู้ใดไปเลยบอแต่งเต้เปลี่ยนทมิตรพุ่นอือแม่นแต่ก็เล่าโอ้ฟาเป็นอย่างคือบวผาเปลี่ยนไปห้องมอได้สนะบู้นำเขาเลยเขาเปลี่ยนเลย เขาบสร้างรถเขาบมีรถนี่เขาบมีรถขี่รถบปได้เราเขายู่นํำเข้าคนใดสร้างปีแล้วเขามาส่งอยู่พี่ส่งอยู่พี่เขาก็ซื้อยานอกเขาป่วปวกกับบอดีอ๋อกินยาพื้นเมืองเนาะพอดีมันอันฮิงเลยนี่ถามเพื่อนเมืองดูตอนเพื่อนยู่นั้นมันเขาเจ้านี่เพื่อนเคยเอาไปห้องหมอบ่ในายเดินหนอนหรือเอาห้องหมอ ม่โอ้โบ่ได้ไปเนาะบ่ไปก็เลยบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าเป็นอย่างที่ปวดแนวใดเนาะบ่แม่นลูกมันแน่มันลูกเพิ่นเพิ่นบ่ฮักเนาะเพิ่นก็บ่อยากเบิ่งแยงหั่นแหละเนาะบ่แม่นแม่แท้ๆนะเนาะออืเมื่อจะเล่าโอ้อโดยโดยแล้วเป็นเป็นเข่าเป็นน้ำเจังซี่แม่เพิ่นกินน้ำเผาดิกินน้ำผเผากินน้ำกินน้ำไม่เท่า กินน no hmm. mm ้ำเฮาน้ำ hmm. น้องสาวน้องสาวอยู่ค uh ุ mm ้นอยู่ท ok ั ari, oser, ้งแสดงว่าเดี๋ยวนี้หันกลับมนแต่พี่น้องไอ้พี่น้องช่วยกันเบิ่งแยงเดี๋ยวนะอือพี่น้องก็มีแต่ส่งแม่ลูกนี่แต่เบิื้องผู้อื่นเขายู่ใกล้ดิออ๋เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่่บม้วบ่เบิ่งมีแต่เอาอยู่หม้อน้ำอําไส้มีแต่คอยนี่เฮ็ดอาบ ตัดตัวตัดพื้นคอยตัดมาป้าซักเครื่องสักเครื่องมิเตลูกสาวนี่แหละมันคอยบ่ิสักบ่มีใครซักอ๋อโดยโดยก็มีแต่เจ้าเดียวเนออันมันคอยบ่อยู่กับพ่อหัน้าเลยนี่อ๋อเถอะอะนี่อยอยู่แล้วมีแต่คอยน้ำกินน้ำใส่น้ำอาบน้ำสักเครื่องสักเครื่องมิเตลอยแล้วอันเป็นน้ำเป็นอย่างนี่เหรอทั้งแดงมาใส่ได้เลย น้ำกอกน้ำกอกะอ๋อดีแต่ไม่น้ำกอกี่นี่เนาะบางทีก็ออกบางทีกูแบบก็บ่ออกได้ไปเปย์ยุ่น้ำน้ำกะที่ก็ไปซุกอนโยงมวยมันน้ำนอยมีเวลาออกมีมีมีเวลาขาดซุกซึ่งน้ำเนาะซักเครื่องซักผอาไลยไปด่วยอ๋อแล้วอันนั้นเดี๋ยวฉันสมมติว่าขออนุญาตเนาะวอาความอันนั้นอันสมมติว่าเพิ่นอยากกดตรทุกข์กันะอยากอ่า ปนเงียวบอรหรือว่าปวดท้ายบอลจะนี่นี่เอาไปทางไหนดีนไปทางหลังเขื่อนมีห้องน้ำมั้งทางหลังเขื่อนั่นา,านในพุดอันวิทย์ให้เราดิพุดทธเป็นวิทย์บึกนี่ดิอ่อือ,ออือแม่นอ๋อแสดงว่าบ่ได้ใส่น้ำใส่อยังเนาะบ<อ>้าขนาดเพิ่งจี้ยางไปน้อยเดียวกไม่ได้กี่ยางออกมาน้อยเดียวแต่ยังเมื่อยเนาะเมื่อยเวลาเราเวลาค้นเราได้จูงไป หมื่นดูเนาะมันมื่นแล้วมันสั้นเราคานลงบ่ได้ดเนาีขึ้นมากกระไรคันฟุนคันลิ้นแหลมหมื่นแล้วมีแต่เขาลูกสาวหันจึ้งไปเขาจุ่งเขากระเพาะเนี่เขาไ่มีแหงแม่เนาะเท้าเ่าแก่เลยเนาะเขาเท่ากระเพาะเขาลูกสาวนี่จุ่งไปปะก็ดีแต่วันยังมี อาพี่น้องเนาะถ้าพ่ดชัดนี่โอ้บโหว่าชิเป็นเนาะใดเนาะกันมันบ่มีพี่น้องแล้วโอ้ยเสร็จเนี่ยยังใครยังมีน้องแล้วอันอันเพิ่นเคยเอาผัวที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ผู้เดียวนะแล้วก็ไปอันถึกผัวใหม่ถึอเนาะถือผัวใหม่ผัดผัวใหม่หันผัดมีลูกหลายผัดบ่มักแล้วเพิ่นเพิ่นตอนเพิ่นเอาผัวนี่อายุเพิ่นได้จักปีก่อนอายุมันได้สามสิบ สา <30. S 2> มแต่ว่ามีลูกเนาะอาญมนนมันได้สามสิบเลยมันเอาพวาัวไม้ฮั่นแล้วเมีมีลูกจากคนในสนะเอาเม,มีห้าคนห้าคนเอาลาลวแล้วบ่มีเนาะเพิ่นบ่มีเนาะทามีลูกเป็นของเฮาได้ก็ใครอาเนาะลูกจะได้เบิ่งเนอยย่เอาพวเอาเมียได้ลงเพืนหมมา มีแต่สองเท่าเขาอยู่เหมือนน่ะเดี๋ยวนี้สองเทแาอยู่แล้วก็เบิรงไก่เนื้อน้อมีแต่สองเท่านี้ยู่หันแล้วก็เบิรงแต่เท่านี้เฮ็ดยังได้อาชีพเผาเนี่ยนี่นี่นี่เปเฮ็ดไห้เฮ็ดไทยเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงบ่่มีแต่เฮ็ดไท้เนาะบ่มีบ่เฮ็ดเฮ็ดแต่ให้กินแหละมู่เขาก็บ่เฮ็ดบ่เลี้ยงไก่ก็บ่เลี้ยง อันมือนี้เพื่อนกินเข้าสวยแล้วมะกินแล้วกินแล้วกินเข้ากัเป็นยังไม่เท่ากิน,กนมันร่าเศร้ามันเฮอร์โนแกงแลวเฮาก็เฮาอ้นใอ้รอกินกินนอนแต่ว่าตามเทียวผู้มั่นแบบเป็นเป็นประเภทนี้นะแบบบุดีกินนัวลายนี่มันเฮ็ดอัน,อน กา่นให้กินเพาต้องให้เพลินกินลายเนาะมันเชื่อแต่ทางกายเขามักเป็นรอยเป็นอย่างนั้นถะากินลายนะแต่ว่าโดนกดนนินนึงเขาเป็นเขาก็เดนนกินเขาก็กินลายเพราะว่าเพ่อนเป็นเจนี่แล้วเนาะเขาก็กินบ่ได้เนาะเจ็บกระเพาะแม่นเอกระเพาะคือกันกินบ่ได้เขาก็จะกินพักอื่นๆแล้วก็กินแต่สิ้นซื้อ ได้เดือแลเราก็ซื้อกินแล้วนะยุ isi, pa, no. ่ยุคนี้ก็มีคนขายสินขายปลามีคนนกงเขียวมาเขายคนนกงเขียวมาขายตลอดไม่เท่าเทาถามแล้วแต่ละมือนี่ลำบากอ่ะยมือนี่รอใบยมะอแต่ละมือนี่บอนองจู่ยู่อู่ยู่เจ็บหัวเขาเนาะปวดปวดมัน เพ่อนกันยังจ็บเจ็บหัวเข่าแล้วมันเจ็บแล้วมันปวดมันเป็นบางส่วงเพล่นกันยังกินยาอู้ยอ่าก็มียากิน่อวยเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ยังมี่าเดี๋ยวนี้ยังมียายาเซื่นดู้ยเเซื้อเอายาคนเส้นเอายาซุ่มมามันกิน็แล้วอัน ยามเพิ่นเจ็บเพิ่นอย่างนี้มันผู้ใดมาวัดมาคาดไหนเด้ก็มันเล้นานล้านนั่นแหละมีแต่หลานสาวมาเบิ่างแงอยูมอนี่ตี้นอ่ะยูมอี่ยูมอนี่ยอี่กันเนาะดราก็อําเยาอําเปื้อนขี่มังลอยําบาจุเอ๋ยโดยอยู่แต่น้าแม่นาอนีเนาะเราก็ ทำนี่เลยพ่อกับเราใต้ป่าโอ้โดยแต่ว่าเดียวเดี๋ยวนี่พุทธาวนี่โอ้น้องบุญไม่แยกยาป่ะแออบุมีคนเบิ่งแย่งแท้ๆเนาะเอาว่าเกือเราก็เป็นคำพายาคันเซนอันนี้โอ้ม่นเนี่ยเบิ่งขออนุญาตเบิ่งเดี๋ยวนี้เมื่อเล่าอ้อันนี้มันยายาคันเส้นตี้เป็นยาจีนเนาะยาจีนอืมเท่าไรปองนึงเนี่ยปองนึง แสตชองแสตซองอ่ะโอ้เพลงแน่นอนสองร้อยบาทไปซื้อ,อยูรล่วงของบางตอนไปยูวนกล้วยเจ้าไปยูวนกล้วยไปเบิบงค่อยไปปีกายไก่กับผัวไปอ่ะมาว่าอันนี้แล้วถือผ้าว่าให้ใหญ่ๆว่าไปแบกกล้วยเพิ่งคนกินหัวควันแท้ว่าแลนไปตั้มกล้วยสะไรเมื่อเลยถือผ้าผู้นั้นดิ เขาไล่เมื่อบอให้ยื้อาว่านจิเกิดลูกี่ส่วนกัวแ่ได้มานเปงเล็บแบบมาได้่อันเสียผ่ามันยังยู่แค่นี้นี่มืดซ้ำนี่แล้วเสีอผ่าขนาดอืมมันอก็คือเพื่อนนั่นไปไปมาๆพ่้ไหนเนาะสามเส้นโดยโดยโดยไม่เท่าเดี๋ยวนี้ไม่เท่าอยากกินยังได้ ไปจุบหม้อก er ้าอยากกินอยากกินยังไปจุบหม้อแล้วบังสิเวทอันบาเบอเอ้ยตึกมันยังก็เฮามีฮะเฮาอยากกินมีอยากกินมีอือมีอันยำๆหั่นน่ะมาต้มกินหั่นน่ะอือโอปลาบ่อยากกินน่ะบังสิบกะบ่อยากบ่อยากซีนเด้ตนบ่สิบตนบ่อยากบ่ ใครกับว่ยักษ์ากกินมีนอืเออมันหมักนีนจิ้นละวาเจ็บแขวนีโอ้มันเจ็บแขวน่ะโดยโดยาปเหมือนเป็นอ้อันนี้เบิ้งอันนี้มาต้มใส่น้ำตีเตมเอาต้มน้ำผกินสื้อทั้งใดมาได้เนี่ยซื่อทางบานี่เพิหนเ็ดขายปอืเทนหงเทไรนี่สองทองก็หาสิพัเนาะ อันเพิ่นกินแบบนี้ก็พอดีคือนานริวันนั่นเลยดีเนาะเพิ่นกินใส่เพิ่นก็ยังว่าไขโตัวบ้างโอ้โหแต่บวชเก็บเพิ่งได้โดยโดยโดยเป็นยาพื้นเมืองเนาะออืโดยเพิ่นมาขายยาโนาเดอ้อโนเดอ้อโนเดอ้เดอก็ซื้อเฮ้อมันกินมหมดบ่ดฮาร์โบดีเนาะตอนตอนเพิ่นยังหนุ่มนี่เพิ่นเฮ็ดเรียกหยังก็เฮ็ดไทยเนี่ยเฮ็ดไทยเนีย่ย คนเห็ดนคือกนักคนที่หนาอหรือว่านัในเลยไปยูใส่กับยูน้ำพวนผัดวนัดั่นเมืองเนี่ยอันเมืองงอยนี่เนาะงก้องก้องน้องเขียวหัโอ้ย่ก้องน้องเขียวหันมันมีทางแยกเข้าไปหรือานั่นแหละทอไปทางน้ำอูกเพื่อไปทางน้ำอ้เขากับบเคยมาตั้งแต่เขามาตแต่เดียวเขาขี่รถกายมาทั้งนั้นเลย ก็เลยบูฮู้สถานที่บันโอ้ดิขีเก um, ็ไปอ่ะไปมุ่งขีล่ะลูกดูอยู่เสียอ่ำอาลูกอยู่บ่กแก้วคุณก็บ่กแก้วเออโดยบ่กแก้วเมียก็ไปหดน่ะไปเห็ดไปไปเห็ดดองอันลูกน้องสาวอันไปกายบ่กแก้วอยู่เมืองยังก็เมืองยังบูฮู้อยู่ไปหดอันบันบันหวหมวกบันบัดหัวไหมวกหัดหมวกตีหัดหมวก หันมวกหันมวก,กับเมืองพผอุดมเมืองลูกอยู่เลยเมืองพผอุดมอ่ามันมีเคลื่อนไฟฟ้าก็แม่นแหละอ่าแม่นแล้วแม่ละเคลื่อนอันไปทางทางรถเก้าพันอันไปเข้มน้ำทาน์ด้วยด้วยแม่นแล้วแม่นละแม่นและไปเฮ็ดดวงลูกใส่อเอาเมียอยู่พุ่นตีมันเอาเมียอยู่พุ่นแล้วเอาไปเฮ็ดดวงลงมาค่ะเอาเอาแตงมาเนาะ<ม> หลามาลำอันแหมหอยไก่เนาะโดยเป็นถ้วยเป็นบัวงได้กับเมียอยู่เนี่ยแม่ท่าวนี่แล้วนี่เนาะก็เดี๋ยวนี้นี่บัได้ออกไปทางไหนแต่ไม่ได้ยู่เฮือนนี่เด้เนาะแม่ท่าวก็ยากออกไปลินได้ฮะบ่ามัยากมันมันก็ยากออกแต่มันออกบัได้ออกบัได้เนาะย่างบัได้ย่างนู่นึงก็เมื่อยแม่ท่าวะเมื่อยได้ละเจ็บแต่นั่นไง เพิ่นเพ,พิ่นออกไปยางไปมันก็เมื่อยล้วก็เจ็บก็เลยไปยักไปเนาะออนี่ไม่เท่านวนี่เนอเมื่อนี้ฮั่นลูกหลานกับมโหอดมาเถงเราลูกหลานจเจ้าเงินไื้อไปแถาไปซื้อยาก็ดียักกินยางก,ก็ซื้อกินเนอ,อถ้าว่ามีผู้ยหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นยักช่วยเหลือแถายักให้เพิ่นช่วยอย่างบ่าถามเพิ่น,น้นอเรามาคนต่างประเทศมังกรมังเหล่าอันบาดเจ็บอันเปรียงยาช่วยเหลือดีบาดเดเมื่อ บาดเจ็บกลางบาดเจ็บมันได้ซีอยู่ตรงนี้แท้จิตติกังมันยังได้เฮือนได้เฮือนอยู่อ่ะพอเฮือนนี่มันน้อยมันแคร์พน้อเฮือนนี่มันน้อยแล้วก็ย่านเศร้านี่วก็เจ็บดีแล้วมันหลายปีแล้วเศร้าน้อยเนาะย่านเศร้าในคิโตก็เลยจะล่มหนี่งมันดูมือนเนาะมันมีขี้เคบเล่นเข่าคือมันนั่นคนดันไปเราคีเบปต้องง่ายโอ้ๆนั่นแท้มันมันเป็นเฮือนสู้ดินเนาะ คีเพมันก็เข้าม่าน้องสู้ดินเลยมันมีป้องหันคีเบกเล่นมากข้าวเวลาฝนตกแดงหายนะน้องฝนตกคะแน็เข้ามาซ่องเถื่อไล่ท้าประทานนนี่มันเป็นเฮือนแบบสู้ดินสู้อย่างน้องนี่ยแม่เท่าลูกเจ้าเงินของปู้ใหญ่ใจบุญเน้อเอาให้แม่เท่าเอาไว้ซื้อยุคซื้อยาซื้อของควบคุมกินแม่เท่ายักมีก็ซื้อกินเน้อ เป็นเงินของอเงืนของผู้ย้ายใจบุญอยู่ทังต่างประเทศแม่เพิรนซอว่าแม่วิไลพอรอนบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีมเพิ่นอยู่ทงังรัฐฮาวายอยู่ทังสหรัฐอเมริกาเพิ่นส่งมาไว้น้ำาาเฮาตาเฮาโปรเพนกรณีแบบนี้ก็ช่วยเหลือกันไปครั้งนี้ลูกจะช่วยเหลือแม่เท่า2สองแสนกะิล์มเยเอาไว้ชื่อ,อยังก็ได้ที่ว่าแม่เท่ายากแม่ท่าวเลยสองแสนเราตุกนาะแม่เท่า ขอบใจพนแม่เท่าขอบใจพุณแมามีสุกมีใสเร่ำใหารวยใถหวยให้รวยเบอน้ลูกนึงไปทางปลอดภัยดีโดยโขอบใจคุณนมยใจบุญคุณแจ้าของเงินโดยโดยขอบคุขอบใจลูกโดยเขามีสุกมีใสไปทางเดินทางปลอดภัยดีโดยโ ก็เฮาก็ดีใจในแถาที่ว่าทั้งแมถาทั้งอนาะเอื่อยเนาะช่วยกันเบิงแยงแถาวุฒิโบป้าเพื่อนอ่นนะถ้าว่าเฮาบบเบิงแยงก็โอ้โธ่บู้ว่าเพิ่นจะเป็ี่ยนแนวได้เนาะเพราะว่าเพิ่นกับไปมาบบได้เราเห็นทังบบได้เราตอนนี้เนาะก็มีแต่ฟ้าข้างแถากับทั้งเอื่อยเบิงแยงเพิ่นต่อไปเปลี่ยนแนวไดเฮาก็อ่าเป็นพี่เป็นน้องเนาะเป็นเป็นอืงไยเป็นลูกเป็นลานก็เบิงแยงกันไปเนาะ ล,ลูกบอกลูกบอกน้องนั่นอีแม่ก็ดีเจอสุขดีมีไซโดยโดยในทางให้มันสบายโดย,โดย,โดย,โดยเป็นอะไรก่าครั้งนี้ลูกหลานไม่เห็นก่าโอ้โถอแบบที่ว่าเนีแบบสงสารเนาะคนเฮามันเป็นนอนีรเนาะก่าเรียกเกิดบุตรแต่ว่าในใดก็ดีเท่ากับบังแยกกันต่อไปม,มันก่ามันก็มีบุญมีทานมันก็ไล่เพลินมาสวยมามา เธออันนี้อันนั้นเธอคนกินเพิ่นมาทำบุญให้มันกระไรโดยผู้มาทำบุญอันตุ้สพรถท่นไปไปมาๆเขาก็ทำบุญเธออนุสิตกับอันเคงไก่หมัมาเวซื้ออันอยู่อันกินให้เราโดยโดยเธอขนมเธอมักไม่เฮอเงินผู้เล็กผู้น้อยเขาก็เอ้ยสุนทรสุนทรีเจอโดยโก็ดีใจเขากเขามีโชคมีใจ เออเขาทำบุญให้โดยเอาบพราะฉันกับเราก็ดีเจอรูลานขอตัวกลับกันนั่นไม่ทางนึงเราจิ้งจยงยิ่ไปทั้งนั้นอยู่กาขอให้แม่เท่าอยู่ดีมีแห้งนึงคือกันแหละเข้าใจอะไรคอยทุกคนอยู่ดีมีแห้งคือกันนึงสุขภาพแข่งแหงเบิ่งแย่งกันต่อไปโดยเอากลับกันนั่นไม่ทางนึงก้าวกันนั่นไม่ทางนึงกลับกันยังไง ไปดีโดยโดยไปทางปลอดภัยโดยเขาใจมีซุขมีใสเลยโดยก่าเนาะทุกคนตามที่เขาไปสอบถามก็คือทางแม่ถาวรพันนั่นเพลินนั่นได้ไปเอาผัวอยู่ที่ต่างบ้านพ้นแหละแต่ว่าผัวเป็นผัวใหม่นะทุกคนเนาะก็คือเมียเพลินนั่นตายปะนะเพลินน่นก็มาเอาทางแม่ถาวรพันเอาไปปุ๊บเราเพลินนั่นบ่มีลูกนะบ่มีลูกมีเต่าน้ำกันมีแต่ลูกของเมียเก่า เพิ่นก็เลยว่าอายุน้ากันมากระโดนเติบล้วแหละแต่ว่าบ่ามีลูกกันบัดน,นี้ทางผัวเพิ่นเรตายเนาะตายปึ๊บบัดที่นี่นเนาะเหลืองลาวมันที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ก็คือทางลูกของผัวบบหักโบหมักเนาะ่อยากไห่แม่เท่าพันนั่นอยู่น้ำนะเดาวิญางเพิ่กนก่าตอนที่เพื่อนเฮ็ดไดไปเป็นเพื่อนก่อนยังอยู่น้าลูกไดแต่บัดน,นี้เพื่อนนั่นเกิดลุกหายเนาะก็คือเพื่อนนั่นบบสามารถไปไป,ไป,ไปมาไดแบบปกตินะ เป็นคล้ายๆก็เป็นรอยนะทุกคนเนาะเพ่นยางเพียงแต่เม็ดเดียวกับเมื่อยแล้วกัเจ็บเขา่าจะเจ็บเขา่าเจ็บยางแบบนี้เนาะพ่นยางบ่ได้กะหุ่นซึกเมื่อยนะก็เลยว่า,าเฮ็ดใต้ทางลูกของผัวเพื่อนนั้นบ่หมักบ่ฮหักนะก็เลยว่าเอาไม้แถาพันมาส่งคืนให้กับพี่นอนะ้องเนาะตอนนี้ก็คือ,อโชคดีที่ว่ายังมีทางน้องสาวทั้งมีทางลานสาวคอยเบิ่งแยง,งยืนเขา้ายืนหน้าห้แต่ละมือเนาะ ทาปุชันนี่ก็คือบบหู้เลยไดทุกคนเนาะว่าอาชีตเพื่อนนั้นจะไปล่วงใดตอนนี้ก็คือยังดีที่ว่าทั้งมีทงางไอีพี่น้อ,องเพื่อนเบิ่งแยงเนาะก็สำหรับคลิปนี้บาวลีได้มาพบมาพ่อเนาะก็ต้องขอขโอมขอ,ขอบใจเนาะทางผู้ยหายใจบุญที่ว่าโสงเงินอามาไว้น้ำเเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นเนะาะครั้งนี้เาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นไป2 0 0,000เก็บทุกคนเป็นเงินของแม่วิไลพรบุญเทวิไลและก็แม่ปทุมพรจุลมณีอยู่ทาง รัฐฮาวายอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะก็ต้องขอขอบุญขอบคุณเพิ่นคอยเพิ่นยู่ดีมีแห้งป่าสะจากโรคภัยกรเจ็บนอนรับกับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนมือกับคอยได้เงินล้านเนาะสาธุทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนาะบารียก็มาพักมาตอนทุกคนพิจารณานำกันทุกคนเนาะทางว่าทานใดยากเ็ดบุญเฮ็ดศินกินทานเนาะก็สามารถติดต่อหรือว่าคอนแทคมาหาบารีได้เนาะทางเฟซทางไลน์ที่เอาขึ้นไปอยู่หน้าจอเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวรีขอตัวลาไปก่อนพี่นอ้องสบายดี